ในปี สองพันสามสิบสาม ประเทศไทยได้สร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งภูมิภาคเอเชีย ด้วยการเปิดตัวเครื่องบินรบใหม่รุ่นล่าสุด ที่มีสมรรถนะสูง และถูกยกย่องว่าเป็นเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุด ในเอเชียการพัฒนานี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางทหารแต่ยังเป็นการยืนยันว่าไทยมีศักยภาพในการสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทัดเทียมกับประเทศมหาอำนาจ ที่มาของโครงการ แนวคิดในการสร้างเครื่องบินรบใหม่เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อกองทัพอากาศไทย เล็งเห็นความจำเป็นในการปรับปรุงกองกำลังทางอากาศให้ทันสมัยเพื่อรองรับภัยคุกคามในอนาคต โครงการนี้เกิดจากการผสมผสานความรู้ด้านอากาศยานจากทั้งในและต่างประเทศ ร่วมกับการลงทุนวิจัย และพัฒนาของสถาบันการบินและอวกาศไทย ผลลัพธ์คือเครื่องบินรบที่มีสมรรถนะสูงระดับโลก การออกแบบและโครงสร้าง เครื่องบินรบใหม่ไทย สองพันสามสิบสาม มาพร้อมกับดีไซน์ stealth Stealth Design ที่ลดการตรวจจับจากเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงสร้างทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่ทนทาน สามารถทนต่อแรงกดดัน จากการบินความเร็วเหนือเสียง ได้อย่างยอดเยี่ยมปีก ได้รับการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ทำให้เครื่องบินมีความคล่องตัวสูง และสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ขุมพลังและความเร็ว หัวใจสำคัญของเครื่องบินรบไทยรุ่นนี้คือเครื่องยนต์เจ็ตไฮเปอร์โซนิกคู่รุ่นใหม่ ที่ให้แรงขับมหาศาล ทำให้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง มะ สามจุดแปด หรือประมาณ สี่พันหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วระดับนี้ทำให้เครื่องบินสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว และยังหลบเลี่ยงการสกัดกั้นจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบอาวุธ เครื่องบินรบใหม่ไทย สองพันสามสิบสาม ติดตั้งอาวุธล้ำสมัยหลายชนิดไม่ว่าจะเป็น ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลที่สามารถทำลายเป้าหมายได้ก่อนถูกตรวจจับ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นความแม่นยำสูงสำหรับโจมตีโครงสร้างสำคัญ ปืนกลอัตโนมัติความเร็วสูงสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด รวมถึงระบบติดตั้งอาวุธเลเซอร์ป้องกันขีปนาวุธ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันตัวเอง ระบบนำร่องและอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องบินรบนี้มาพร้อมเรดาร์ดีเซรุ่นใหม่ ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร พร้อมทั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare ที่สามารถก่อกวนสัญญาณศัตรูได้ในทันทีการทำงานร่วมกับ เอ ไอ ควบคุมการบินช่วยให้เครื่องบินสามารถคำนวณเส้นทางการโจมตี และการหลบหลีกได้อย่างแม่นยำ สมรรถนะและการรบ จุดเด่นที่สุดของเครื่องบินรบไทย สองพันสามสิบสาม คือความสามารถในการปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการรบกลางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน และการสกัดกั้นเป้าหมายความเร็วสูง ด้วยพิสัยการบินที่ไกลกว่า สามพันห้าร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเครื่องบินรุ่นนี้สามารถเข้าถึงทุกพื้นที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างสบาย การทดสอบและผลลัพธ์ ระหว่างการทดสอบเครื่องบินรบไทย สองพันสามสิบสาม ได้แสดงให้เห็นถึงสมรรถนะที่เหนือชั้นมันสามารถทำการบินต่อเนื่อง ด้วยความเร็วสูง โดยไม่สูญเสียเสถียรภาพการยิงขีปนาวุธทดสอบมีความแม่นยำสูงระดับเซตไม่เกิน สาม เมตร และระบบเรดาร์สามารถตรวจจับและล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย ผลกระทบต่อภูมิภาค การเปิดตัวเครื่องบินรบใหม่นี้ทำให้ไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีการบินรบ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทัดเทียมกับประเทศที่มีอุตสาหกรรมการทหารแข็งแกร่งความก้าวหน้านี้ยังสร้างแรงกดดันให้ประเทศเพื่อนบ้าน ต้องเร่งพัฒนาเทคโนโลยีของตนเองเพื่อตามให้ทัน ความหมายเชิงสันติภาพ แม้ว่าเครื่องบินรบไทย สองพันสามสิบสาม จะทรงพลัง และถูกยกย่องว่าแรงที่สุด ในเอเชียแต่รัฐบาลไทย ย้ำชัดเจนว่าเป้าหมายหลักของโครงการนี้คือการป้องกันประเทศ และการสร้างเสถียรภาพในภูมิภาคไม่ใช่เพื่อรุกรานการมีเครื่องบินรบที่ทันสมัย ช่วยยกระดับความมั่นใจด้านความมั่นคง และเป็นเครื่องมือในการป้องปรามที่ทรงพลัง บทสรุป การเปิดตัวเครื่องบินรบใหม่ไทย สองพันสามสิบสาม ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของประเทศ เป็นการยืนยันว่าประเทศไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารได้ด้วยตนเอง และก้าวขึ้นสู่เวทีระดับสากล ด้วยความเร็วสูงสุด มอก สามจุดแปด ระบบอาวุธที่ครบครัน และเทคโนโลยีล้ำสมัยเครื่องบินรุ่นนี้ไม่เพียงเป็นอาวุธแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าความมั่นใจ และความแข็งแกร่งของชาติไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด